คุณผู้ชมคะมีผลสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะพบว่ากลุ่มตัวอย่างเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความกังวลเรื่องของปัญหาหนี้สาธารณะแต่ก็มีความเชื่อมั่นต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลแล้วก็มีความพึงพอใจการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงเรื่องการแจกเงิน 10,000 บาทมากที่สุดค่ะโดยสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะเข้าไปสำรวจความคิดเห็นประชาชนทั่วประเทศเรื่องรัฐบาลแพทองธารกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างจำนวน 1,227 คนนะคะสำรวจทางไหนบ้างสำรวจทางออนไลน์แล้วก็มีการสำรวจทางภาคสนามด้วยนะคะระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 พฤศจิกายน 2567 พบว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เนี่ยกังวลเรื่องภาระหนี้สาธารณะ 54.80% และมาตรการที่ยังไม่ครอบคลุมทุกกลุ่ม ส่วนคำถามที่ว่าประชาชนพึงพอใจมาตรการใดมากที่สุดอันดับหนึ่งค่ะส่งเสริมการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานให้เกิดขึ้นทั่วหน้า 55.78% ตามด้วยการแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 1 แล้วก็เฟส 2 รวมถึงการปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือน โดยกลุ่มตัวอย่าง 53.87% ยังเชื่อมั่นต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลและ 43.44% มองว่านโยบายแจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2 เนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้บ้างและสุดท้ายประชาชนอยากให้รัฐบาลเร่งดำเนินการช่วยเหลือเรื่องใดมากที่สุดอันดับหนึ่งก็คือลดค่าครองชีพควบคุมราคาสินค้า 60.98% ตามมาด้วยเพิ่มมาตรการกระตุ้นการบริโภคการใช้จ่ายในประเทศและส่งเสริมผู้ประกอบการรายย่อยและวิสาหกิจชุมชนให้เติบโต ทางด้านประธานสวนดุสิตโพลค่ะนางสาวพรพันธ์บัวทองก็บอกว่าจากผลสำรวจเนี่ยสะท้อนความเห็นที่แตกต่างกันในสังคมเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแม้ว่าจะเชื่อมั่นแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจในนโยบายเฉพาะหน้าแล้วก็มีความกังวลต่อความมั่นคงทางการเงินของประเทศ ด้านมุมมองต่อสัญญาณฟื้นตัวของเศรษฐกิจก็ยังไม่เห็นแนวโน้มว่าจะดีขึ้นในอนาคตอันใกล้ก็เรียกว่าชอบเงินหมื่นแต่ไม่รู้เศรษฐกิจนั้นจะฟื้นตัวขึ้นเมื่อไหร่ทั้งนี้ค่ะต้องการให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเรื่องปากท้องของประชาชนโดยด่วน ขณะที่ทางด้านดร.งามประวันเอสมนึกค่ะอาจารย์ประจำหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตโรงเรียนกฎหมายและการเมืองอธิบายผลโพลนี้นะคะว่าประชาชนมีความเชื่อมั่นในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลแพทองธารในภาพรวมแต่ยังกังวลปัญหาค่าครองชีพแล้วก็การควบคุมราคาสินค้าในปัจจุบันแล้วก็ต้องการให้แก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนมากที่สุดส่วนเรื่องระยะยาวประชาชนคาดหวังให้มีการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายแก้ปัญหาหนี้สินแล้วก็เรื่องของการกระตุ้นการลงทุนด้วยค่ะ